สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับพบกันอีกครั้งนะครับในรายการเชื่อมั่นประเทศไทย สำหรับสัปดาห์นี้นะครับผมมาบันทึกเทปเมื่อวันเสาร์ครับที่เมืองเซี่ยงไฮ้ประเทศจีนได้เดินทางมาร่วมกับท่านรัฐมนตรีหลายท่านนะครับมาในงานที่ทางผู้จัดงาน World Expo ได้กำหนดให้วันนี้คือวันที่ 5 กันยายนนั้นเนี่ยเป็นวันที่ประเทศไทยเนี่ย เป็นเปรียบเสมือนเขาใช้คำว่าวันชาตินะครับเพื่อที่จะมา เป็นพิธี จากการที่เราได้มาร่วมแสดงเป็นศาลาไทยแล้วก็มีคนเข้ามาเยี่ยมชมมากมายนะครับในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาซึ่งในช่วงหลังของรายการนะครับจะได้มีการสนทนาพิเศษที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรงด้วย แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีการเก็บบรรยากาศแล้วก็การพูดคุยสนทนาวันที่ผมไปเยี่ยมชมบริษัทการบินไทยนะครับซึ่งในช่วงประมาณปีเศษๆที่ผ่านมานะครับสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงจากการที่อยู่ในภาวะขาดทุนเกือบ 20,000 ล้านนะครับหรือกว่า 20,000 ล้านมาเป็นกำไรปีนี้น่าจะเกิน 10,000 ล้านขึ้นไปซึ่งก็เป็นการทำงานที่ต้องใช้ทั้งมืออาชีพและก็ความเสียสละโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากพนักงานนะครับก็เป็นกรณีตัวอย่างซึ่งผมอยากให้พี่น้องประชาชนได้มองเห็นครับว่าถ้าในองค์กรหนึ่งองค์กรใดทุกฝ่ายร่วมแรงร่วมใจกันจริงๆนะครับแล้วก็อาศัยความรู้ความสามารถในการแก้ไขปัญหานั้นก็จะสามารถนำมาสู่ความสำเร็จได้นะครับแต่ก็จะมีสิ่งท้าทายกรณีของบริษัทการบินไทยอีกหลายเรื่องซึ่งก็จะมีการสนทนากันในช่วงหลังของรายการนี้สำหรับในช่วงต้นนะครับผมคงจะใช้เวลาเพียงสั้นๆในการเล่าถึงงานในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับนอกจากการเดินทางมาประเทศจีนที่มาร่วมในงาน World Expo แล้วนะครับ ผมก็ได้มาพูดคุยกับทางทีมประเทศไทยในประเทศจีนรวมไปถึงการพบปะกับชุมชนชาวไทยครับส่วนหนึ่งก็เพราะว่า เรื่องของการเร่งความสัมพันธ์ทางด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวระหว่างไทยกับจีนนั้นยังมีลู่ทางศักยภาพอีกมากนะครับซึ่งก็ได้มารับฟังปัญหาอุปสรรคในการทำงานรวมทั้งแนวทางที่รัฐบาลจะได้มีการส่งเสริมความสัมพันธ์ไทยจีนต่อไปซึ่งนอกเหนือจากการพูดคุยกับทีมประเทศไทยนะครับก่อนที่ผมเดินทางมาก็เป็นช่วงที่ทาง ท่านรองนายกสุเทพและท่านเลขาธิการนายกรัฐมนตรีพร้อมกับทางกระทรวงคมนาคมได้เริ่มต้นหารือกันนะครับเพื่อจัดทำกรอบการเจรจาระหว่างไทยกับจีนในการที่จะร่วมมือกันในเรื่องของการสร้างรถไฟนะครับโดยใช้รางมาตรฐานและก็มีความเร็วสูงกว่า200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่ากรอบการเจรจานี้จะเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้น่าจะเป็นภายใน2สัปดาห์ข้างหน้าแล้วก็เสนอต่อรัฐสภาต่อไปนะครับผมเดินทางมาครั้งนี้ออกจากสนามบินเดินทางเข้ามาในกรุงเซี่ยงไฮ้นั้นก็ยังเดินทางด้วยรถไฟความเร็วสูงที่นี่นะครับซึ่ง ที่นี่นั้นก็ไปไกลถึงขั้นที่วิ่งได้ถึง 431 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเป็นความเร็วสูงสุดช่วงที่ผมเดินทางเข้ามาจากสนามบินซึ่งเป็นระยะทาง 30 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ใช้เวลาประมาณ 7 นาทีเท่านั้นเองก็มาถึงซึ่งแสดงออกถึงความพร้อมของประเทศจีนในหลายด้านนะครับอย่างไรก็ตาม โครงการนี้จะเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไรนั้นก็มีขั้นตอนตามกฎหมายนะครับที่เราจะต้องนำเสนอกรอบการเจรจาเข้าสู่คณะรัฐมนตรีและสภาต่อไปแต่ว่าทางการรถไฟและกระทรวงคมนาคมก็ได้จัดเตรียมความพร้อมในประเด็นที่จะต้องมีการเจรจาหารือเอาไว้เพื่อที่จะได้เร่งดำเนินการในเรื่องนี้ปรับปรุงในเรื่องของระบบขนส่งคมนาคมโดยเฉพาะการขนส่งระบบรางที่รัฐบาลให้ความสำคัญเป็นพิเศษนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมานั้นมีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์นะครับแล้วก็มีงานนโยบายหลายด้านที่ได้มีการผลักดันอย่างต่อเนื่องในด้านเศรษฐกิจนั้นได้มีการประชุมครม.เศรษฐกิจทั้งที่เป็นการประชุมทางการและก็การประชุมในวงเล็กนะครับ ติดตามปัญหาในเรื่องของราคาสินค้าติดตามปัญหาในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนนะครับซึ่งในช่วงที่สนทนากับพิธีกรรับเชิญก็คงจะได้มีการพูดคุยในเรื่องเหล่านี้ด้วยส่วนในการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับก็มีเรื่องของการ ออกประกาศที่เกี่ยวข้องกับกิจการที่มีผลกระทบอย่างรุนแรงต่อชุมชนตามมาตรา 67 วรรค 2 ซึ่งก็จะไปพันกับเรื่องของมาบตาพุดนะครับอันนี้ก็เป็นไปตามมติของคณะกรรมการสิ่งแวดล้อม ผมขอเรียนอย่างนี้ครับเนื่องจากว่ายังมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อยู่ว่าการพิจารณาของคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมและคณะรัฐมนตรีนั้นเนี่ยยังไม่ตรงกับ ข้อสรุปหรือข้อยุติของคณะกรรมการ4ฝ่ายที่ได้มีการแต่งตั้งขึ้นก่อนหน้านี้ก็เป็นเรื่องจริงครับแต่อยากจะเรียนว่าที่ไม่ตรงกันเสียทีเดียวนั้นเนี่ยความจริงไม่ได้เป็นปัญหาในเรื่องของการที่คิดเห็นต่างกันหรือจะไม่ส่งเสริมสนับสนุนให้มีการดูแลในเรื่องของสิ่งแวดล้อมและก็สุขภาพของประชาชนและชุมชนนะครับกิจการบางกิจการที่ไม่ได้ประกาศออกไปเนี่ยครับจาก18กิจการเช่นกรณีการสูบน้ำเกลือจากใต้ดินเนี่ยนะครับที่ไม่ได้ประกาศเพราะว่ารัฐบาลไปไกลกว่านั้นแล้วครับก็คือว่าห้ามประกอบการหรือทำกิจการอันนี้เป็นเด็ดขาดนะครับไม่มีการอนุญาตเพิ่มเติมเพราะฉะนั้นไม่มีความจำเป็นใดๆครับที่ต้องมาขออนุญาตและมาดำเนินการตามมาตรา 67 วรรค 2 เป็นต้นนะครับบางเรื่อง เช่นที่คณะกรรมการ4ฝ่ายเสนอมานะครับเป็นเรื่องของการไปกำกับโดยตัวพื้นที่ด้วยเนี่ย เนื่องจากว่าตามการออกประกาศตามกฎหมายเนี่ยครับจะออกประกาศในลักษณะประกาศเป็นประเภทกิจการเนี่ยไม่ได้นะครับแต่ก็มีมติคณะรัฐมนตรีกำหนดไว้ชัดเจนครับว่าการดำเนินโครงการใดๆที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมคือต้องจัดทำรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในพื้นที่เช่นมรดกโลกนะครับอุทยานประวัติศาสตร์หรือพื้นที่ที่มีความละเอียดอ่อนเป็นพิเศษรวมถึงสิ่งก่อสร้างที่ลงไปในทะเลนะครับในพื้นที่ที่เป็นการท่องเที่ยวอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยกรณีเช่นนี้เนี่ยครับ ทางคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมหรือคณะผู้ชำนาญการที่พิจารณารายงานผลวิเคราะห์นะครับและผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็จะสามารถประกาศเป็นพื้นที่เพิ่มเติมได้ต่อไปในอนาคตนะครับเพื่อที่จะให้เข้าสู่กระบวนการตามมาตรา 67 วรรค 2 อย่างนี้เป็นต้นนะครับส่วนกิจการอื่นๆที่ไม่ได้ประกาศเนี่ยนะครับบางกิจการเนี่ยนะครับเห็นว่า ไม่น่าจะดำเนินการเพราะว่าจะเป็นข้อจำกัดในการทำงานเพื่อแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนเช่นกรณีของโครงการชลประทานครับเพราะว่าโครงการชลประทานเนี่ยถ้าหากว่าทำตามมาตรา 67 วรรค 2 นะครับน่าจะเป็นภาระกับทางพื้นที่และก็พี่น้องประชาชนค่อนข้างมากในขณะที่การกิจการที่เกี่ยวข้องกับเขื่อนก็ดีหรือการทำประตูระบายน้ำก็ดีหรือการผันน้ำก็ดีเนี่ยมีการกำหนดให้ทำรายงานผลกระทบหรือผลวิเคราะห์ต่อสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วกรณีของเขื่อนนั้นก็จะเป็นไปตามมาตรา 67 วรรค 2 ด้วยนะครับส่วนกรณีของการผันน้ำกับเรื่องของประตูระบายน้ำนั้นเนื่องจากในปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้กำหนดให้ทำ EIA เลยเราก็เริ่มต้นจากการให้ทำรายงานผลกระทบหรือผลวิเคราะห์ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมก่อนอย่างนี้เป็นต้นนะครับส่วนที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของกิจการของเตาเผาขยะติดเชื้อนะครับซึ่ง ก็ได้เคยพูดคุยไปก่อนหน้านี้ว่าปัญหาจริงๆไม่ได้อยู่ที่ตัวกิจการเตาเผาแหละครับแต่เป็นวิธีการของการกำจัดขยะติดเชื้อมากกว่าซึ่งก็จะต้องทำงานคือให้ทำ EIA หรือผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมควบคู่ไปกับการบังคับใช้กฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของมาตรฐานทางด้านสาธารณสุขอย่างนี้เป็นต้นนะครับจริงอยู่ครับในรายละเอียดของบางกิจการที่ประเภทกิจการที่ประกาศเนี่ยอาจจะมีการกำหนดเงื่อนไขขนาดของโครงการที่แตกต่างไปจากข้อยุติของคณะกรรมการ4ฝ่ายอยู่บ้างนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะยกตัวอย่างเทียบเคียงก็คือว่ากรณีที่ศาลปกครองได้มีคำวินิจฉัยในเรื่องของโครงการต่างๆที่มาบตาพุดนะครับแล้วก็มีการพูดง่ายๆก็คือว่ายกคำร้องไป70กว่าโครงการนะครับแต่ว่าที่จะต้องดำเนินการอยู่2โครงการเนี่ยก็ขอเรียนได้นะครับว่าถ้าเอาประกาศตามที่คณะกรรมการ4ฝ่าย ที่ได้ข้อยุติมานะครับมาใช้เป็นบรรทัดฐานแทนที่จะเป็นประกาศหรือตามมติคณะรัฐมนตรีเนี่ยครับก็ไม่ทำให้มี การเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้นนะครับถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงจะเป็นในทางตรงกันข้ามด้วยซ้ำครับเพราะว่าดูเหมือนจะมี1กิจการซึ่งถ้าตามประกาศของคณะกรรมการ4ฝ่ายเนี่ยครับก็จะสามารถดำเนินการต่อไปได้เลยแต่ว่าพอเรามาเข้มงวดในเรื่องของเงื่อนไขหรือเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเงื่อนไขเนี่ยศาลก็ได้มีการวินิจฉัยว่าจะต้องดำเนินการตามมาตรา 67 วรรค 2 เพราะฉะนั้นผมอยากจะให้ความมั่นใจนะครับว่าที่คณะกรรมการสิ่งแวดล้อมและคณะรัฐมนตรีได้พิจารณาไปนั้นเนี่ยได้คำนึงถึง มาตรฐานสากลได้ดูลงไปในรายละเอียดของเงื่อนไขและได้ยึดตามเจตนารมณ์ที่สะท้อนออกมาเป็นความห่วงใยของพี่น้องประชาชนผ่านคณะกรรมการ4ฝ่ายอยู่แล้วและงานในเรื่องของการดูแลคุณภาพชีวิตของพี่น้องที่มาบตาพุดนะครับมีเรื่องที่จะต้องเร่งทำต่อไปก็คือการศึกษาขีดความสามารถในการรองรับอุตสาหกรรมในภาพรวมไปจนถึงโครงการต่างๆที่รัฐบาลได้อนุมัติงบประมาณไปเพื่อดูแลคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นระบบข้อมูลการเตือนภัยการป้องกันไปจนถึงเรื่องของโรงพยาบาลเรื่องของการกำจัดขยะนะครับซึ่งรัฐบาลก็จะได้เร่งรัดต่อไป นอกจากเรื่องนี้นะครับมีอีกเรื่องหนึ่งซึ่งอยู่ในความสนใจในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือปัญหาของเด็กนักเรียนครับที่ตีกันแล้วก็เกิดความรุนแรงและจนกระทั่งนำไปสู่ความสูญเสียของบุคคลที่ไม่ได้ควรจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลยนะครับอันนี้ก็ขอเรียนครับว่าทางรัฐบาลได้กำชับนะครับว่าเจ้าหน้าที่ก็ต้องดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับอย่างเคร่งครัดนอกจากนั้นขณะนี้เนี่ยทางปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับได้รับมอบหมายให้ไประดมความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางตำรวจหรือหน่วยงานอื่นๆนะครับที่จะทำงานในเชิงการป้องกันและก็ทำงานในเชิงรุกและผมได้ขอให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการรายงานต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในมาตรการที่จะเสริมเข้าไปในวันอังคารที่จะถึงนี้ เรื่องอื่นๆก็มีอีกเยอะนะครับแต่ว่าเวลามีจำกัดครับอยากจะเรียนสั้นๆว่ามีเรื่องหนึ่งซึ่งก็มีการร้องกันมามากและก็นานพอสมควรก็คือกรณีของครูที่อยู่ในศูนย์เรียนรู้ชุมชนนะครับที่ต้องการปรับสถานภาพเป็นพนักงานราชการก็ขอเรียนว่าคณะรัฐมนตรีเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาก็ได้มีการอนุมัติเรื่องนี้เรียบร้อยแล้วซึ่งเราก็หวังว่าจะทำให้สถานภาพของบุคลากรเหล่านี้มีความมั่นคงมากขึ้นและก็จะเป็นบุคลากรที่สามารถที่จะช่วยยกระดับคุณภาพของศูนย์เรียนรู้ชุมชนเพื่อประโยชน์ในเรื่องของการเรียนรู้ตลอดชีวิตของพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับวันนี้ก็หมดเวลาในช่วงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวก็กลับมามีทั้งเรื่องของการสนทนาที่เกี่ยวข้องกับบริษัทการบินไทยและก็การเดินทางมาประเทศจีนในครั้งนี้ครับ
สวัสดีท่านผู้ชมครับพบกับรายการเชื่อมั่นประเทศไทยกับนายกอภิสิทธิ์นะครับผมพัฒน์จิงการกุลรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการประจำสัปดาห์นี้ครับก็ต้องเรียนท่านผู้ชมนะครับตอนนี้พระท่านนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์แล้วก็คณะรัฐมนตรีมีการเดินทางไปยังประเทศจีนเพื่อไปเตรียมแสดงความพร้อมจุดยืนของประเทศไทยในการจะอาสาเป็นเจ้าภาพการจัดงาน World Expo 2020 รวมถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจเกิดขึ้นตลอดสัปดาห์มากมายทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมและการเมืองวันนี้รายการของเราเป็นการบันทึกเทปแล้วก็เป็นการยิงสัญญาณตรงมาจากทางประเทศจีนเลยนะครับวันนี้เราอยู่กับทั้งพระท่านนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ท่านอิสระสมชัยอยู่กับเราทั้งสองท่านแล้วสวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับ ขอเรียนถามทั้งสองท่านเลยนะฮะเอาเริ่มต้นประเด็นที่ตอนนี้ไหนๆทุกท่านก็อยู่ที่เมืองจีนความพร้อมล่าสุดของการเตรียมประกาศตัวสำหรับเมืองไทยในการเป็นเจ้าภาพ World Expo 2020 นี่เป็นยังไงบ้างแล้วฮะ
อยากจะขอเล่าให้ฟังอย่างนี้นะครับว่าผมเดินทางมาครั้งนี้เนี่ย
ครับ
ก็เนื่องจากว่าการจัดเอ็กซ์โปปีนี้ของประเทศจีนก็จะมีการกำหนดวันเนี่ยที่จะให้แต่ละประเทศเนี่ยสามารถที่จะมาจัดงานนะครับก็จะใช้คำว่าเหมือนกับเป็นวันชาติของแต่ละชาติ ซึ่งของประเทศไทยก็จะตรงกับวันที่ออกอากาศอยู่ในขณะนี้นะครับก็คือวันอาทิตย์ ซึ่งผมก็จะทำหน้าที่ในการที่จะมาเปิดนะครับเป็นประธานในพิธีเปิดงานนั้น ก็เลยถือโอกาสว่าที่คณะรัฐมนตรีมีมติ อยากจะเสนอตัวเป็นเจ้าภาพในการจัดเอ็กซ์โปในอีก10ปีข้างหน้านะครับก็จะใช้โอกาสนี้ในการที่จะ เกริ่นไว้นะครับส่วนรายละเอียดของการเสนอตัวเนี่ยยังจะต้องมีรายละเอียดอีกมากเพราะว่า เราจะต้องไปหาข้อยุติในเรื่องของสถานที่ที่ชัดเจน
ครับ
นะครับซึ่งคณะรัฐมนตรีก็ได้มอบหมาย ทางสสปน.ไปแล้วนะครับซึ่งก็จะได้ข้อยุติเนี่ยใน7เดือนข้างหน้า แล้วก็คิดว่าในครึ่งปีแรกของปีหน้าก็จะสามารถที่จะยื่นเสนอตัวอย่างเป็นทางการได้แต่อย่างน้อยที่สุดก็คือเราจะใช้โอกาสนี้ในการประกาศความสนใจในการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพนะครับ
ครับ
ที่มาครั้งนี้ก็ท่านรัฐมนตรีอิสระคงจะคุยในรายละเอียดได้ในเรื่องของการทำงานของเราในเฉพาะของศาลาไทยนะครับซึ่งจนถึงวันนี้เนี่ยก็มีผู้ที่มาเข้าชมมากกว่า4ล้านคนนะครับ
ครับ
ถือได้ว่าประมาณเกือบ1ใน10ของทุกคนที่มางาน World Expo เนี่ย
ต้องมาเยี่ยมศาลาไทยของเรา
ก็มาเยี่ยมชมศาลาไทยของเรานะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีแล้วก็การที่เราให้ความสำคัญกับงานนี้ก็เป็นการกระชับ
ครับ
ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนนะครับแล้วก็วันนี้ผมเดินทางเพิ่งมาถึงก็พบปะพูดคุยกับทีมประเทศไทยนะครับเพื่อที่จะได้พูดถึงเรื่องของอนาคตความสัมพันธ์ทางด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวที่จะต้องมีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็คิดว่าเรามีลู่ทางและโอกาสอีกมากนะครับในภาวะที่จีนเองทุกคนทราบดีว่ากำลังเติบโตอย่างรวดเร็วครับ
ครับถ้าเกิดดูความพร้อมของไทยในแง่การที่จะอาสาเป็นเจ้าภาพจัดงาน World Expo นี่ เห็นบอกว่ามีคู่แข่งที่อยากจะเสนอตัวเข้ามาก็เยอะเหมือนกันไทยเราดูศักยภาพทุกด้านแล้วเทียบกับประเทศต่างๆนี่เราพร้อมกว่าเขาแค่ไหนยังไงในปัจจุบันนะ
เรากำลังพูดถึงการจัดงานในอีก10ปีข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นในอีก10ปีข้างหน้าเนี่ยต้องมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้น
ครับ
การดูความพร้อมเนี่ยเขาก็จะต้องดูเรื่องสถานที่เรื่องโครงสร้างพื้นฐานนะครับแล้วก็เรื่องของข้อเสนอเกี่ยวกับแนวคิดของการจัดงาน
ครับ
นะซึ่งกรณีของประเทศไทยเนี่ยผมคิดว่าเรามีภาพที่ชัดเจนว่าขณะนี้เราเป็นเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวอย่างค่อนข้างรวดเร็ว กำลังมีการลงทุนในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานโดยเฉพาะเรื่องการขนส่งคมนาคมค่อนข้างจะมาก
ครับ
นะครับแล้วก็เมืองที่ขณะนี้เราพิจารณาอยู่ไม่ว่าจะเป็นชลบุรีอยุธยาหรือเชียงใหม่นะครับก็มีความน่าสนใจความดึงดูดอยู่แล้วก็แนวคิดที่เราจะนำเสนอเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของความสมดุลนะครับและความยั่งยืนซึ่งเราก็มั่นใจว่าแนวคิดนี้ในอีก10ปีข้างหน้าก็ยังคงเป็นแนวคิดที่จะ สอดคล้องกับสถานการณ์ของโลกนะครับซึ่งจะอยู่ในความสนใจของประชาชนทั่วโลกเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อยู่ในช่วงของการพัฒนาสิ่งเหล่านี้การได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมงานครั้งนี้ก็จะทำให้เราเก็บเกี่ยวหลายสิ่งหลายอย่างกลับไป
ครับ